สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน คู่แรกเน้นไปที่ทีมรองอย่างฟูแล่มครับ บุกมาเจอกับแอสตันวิลล่าชื่อว่าพวกเขาไม่แพ้ฮะมีโอกาสชนะได้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนวลทีมรองไว้มีพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่า คู่ต่อมากระหน่ำไปที่ราคาต่ำฮะระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลคู่นี้น่าจะเล่นกันด้วยความระแวดระวังนะครับไม่น่าจะมีใครผลีผลามนะครับเพราะฉะนั้น 3 ประตูไม่น่ามาไหวครับดึงไปที่ราคาต่ำเลยเป็นอะไรที่น่าจะปลอดภัย safe zone ที่สุดนะครับนัวราคาต่ำไว้ฮะคู่สุดท้ายมองไปที่ทีมรองอย่างนาโปลีผลงานไม่ได้แย่ครับออกมาเป็นทีมเยือนแต่ว่า head to head สู้ก็ได้คู่คี่สูสีอยู่สภาพความพร้อมของทีมใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นโนทีมรองไว้มองว่ามีพื้นที่ปลอดภัยได้กว้างมากกว่านะครับกระหน่ำที่ทีมรองนาโปลีฮะ สรุปข้อมูลในคลิปนี้รองฟูแล่มราคาต่ำระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลและรองนาโปลีอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปเพิ่มเติมก็ได้ครับดูสดเล่นสดก็ได้ที่ชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับตัวเลขสถิติโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่ส่งไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล